สวัสดีครับทุกคนครับผมปอน Farming Thailand ปลูกให้ง่ายทำไม่ง่ายชีวิตต้องไม่ยาก วันนี้นะครับผมจะมาแชร์ประสบการณ์นะครับ ปลูกเมล่อน1ต้น2ลูกนะครับมันเป็นยังไงทำแล้วได้ไหม ตอนนี้นะครับเมล่อนของเรานะครับไซส์กำลังน่ารักนะครับลูกนี้น่าจะประมาณสัก 1.5 ผมชอบไซส์เนี้ยครับสวยดีคุณผู้ชมว่ายังไงครับ ชอบลูกใหญ่หรือลูกเล็กนะครับผมชอบลูกเล็กแต่ลายสวยครับ ส่วนลูกนี้นะครับน้ำหนัก2โล 2.3 แล้วนะครับก็ถือว่าตันมากยิ่งปลูกแบบอินทรีย์นะครับหนักมากตันมากนะครับ อันนี้คือท้ายแปลงนะครับ เมล่อนจะลูกเล็กเห็นไหมครับ เล็กกว่านี่อื่นเห็นไหมครับนี่ก็ท้ายแปลงก็เล็กเหมือนกัน เห็นไหมครับ แต่ก็ถือว่าได้กินใบเขาจะบางต้นเขาจะเตี้ยนะครับเพราะว่าเมล่อนเนี่ยชอบแดด ผลนี้ไม่สวยนะครับเป็นเหมือน ลูกจันเลยนะครับใบจะบางเห็นไหมครับนี่ ใบบางจะไม่ใบหนานะครับ ใบบางใบเล็กด้วยนะครับ ดูเต่าแตงก็ยังเข้ามาได้นะดู ผมปล่อยนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงนะครับ ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับ พ่นน้ำหมักยาเส้นเนี่ยคือมันไล่แหละแต่มันก็คงออกไปไหนไม่ได้ครับ โดยส่วนใหญ่นะครับการปลูกเมล่อนนะครับจะไว้1ต้น1ลูกนะครับ เพื่อรสชาติที่ดีนะครับและก็เพื่อขนาดที่ดีนะครับ และถ้าไว้1ต้น2ลูกนะครับจะเป็นยังไงนะครับยกตัวอย่างอย่างเช่นต้นนี้นะครับ ขนาดลูกจะเล็กลงนะครับ แต่ต้นนี้ก็ยังถือว่าเป็นไซส์ที่ น่ารักนะครับ น่าจะโล4โล5นะครับน่าจะได้อยู่นะครับลูกนี้ ส่วนลูกนี้ก็จะใหญ่ขึ้นมานะครับน่าจะได้โล6โล7นะครับ อันนี้คือเมล่อน1ต้น2ผลนะครับ ส่วนถ้าข้ามมาทางนี้นะครับ ตัวนี้ก็เคยไว้2ผลนะครับ นี่ครับแต่ว่า1ผลเนี่ยโดนไปแล้วครับผมเด็ดทิ้งไปแล้วเพราะว่าต้นเขานะครับ ถูกดึงธาตุอาหารเยอะนะครับ ก็คือโทรม และก็จะเป็น คล้ายๆนะครับ อาจจะเป็นเลยแล้วนะครับไม่อาจจะไม่คล้ายก็คือเป็นโรคเหี่ยวเขียวนะครับเป็นโรคทางดินที่ทำให้ระบบรากเนี่ยเป็นปมหรือระบบรากเสียหายนะครับเป็นในขั้นต้นนะครับก็เลยฟื้นขึ้นมาได้นะครับ แต่ว่ากลางวันเนี่ย ก็อาจจะมีใบตกบ้างนะครับ ส่วนต้นนี้นะครับก็1ต้น2ลูกนะครับ ก็ลูกเล็กนะครับเห็นไหมลายจะไม่ค่อยสวยนะครับเห็นไหมลายตรงนี้ บอดไปเลยนะครับบอดไปเลย ในส่วนตัวนะครับถ้าปลูกในอินทรีย์ผมก็อยากให้ทุกคนนะครับปลูกแบบชัวร์ๆไปเลยนะครับ1ต้น1ลูกนะครับลูกนี้ใหญ่อยู่แต่ว่าลูกนั้นเล็กเห็นไหมครับถ้าเปรียบเทียบกับ1ต้น1ลูกล่ะจะเป็นยังไงต้นนี้นะครับเป็นไวรัสมาก่อนนะครับดูใบหงิกใบงอครับ แต่ผมก็เก็บไว้ไงเพื่อ ศึกษานะครับต้นนี้เป็นไวรัสก็ยัง รู้สึกว่าเขาโอเคไง เขาดูแลตัวเองได้นะครับลูกเดียวไม่เป็นภาระนะครับอันนี้ก็1ลูกนะครับส่วนต้นนี้ก็เป็นไวรัสเหมือนกัน ผิวอาจจะดูแปลกๆหน่อยแต่ว่าลูกใหญ่มากนะครับใหญ่แบบ ใหญ่เวอร์ต้นนี้ครับ ฝั่งนี้จะใหญ่ใหญ่หมดเลยครับเพราะอะไรเพราะตรงนี้ได้รับแดดเต็มๆนะครับ ได้รับแดดเต็มๆเดี๋ยวไปดูท้ายแปลงตรงที่ไม่ค่อยได้รับแสงแดดนะครับ เดี๋ยวผมสรุปเลยนะครับก็คือ อันนี้1ต้น1ลูกนะครับก็ค่อนข้างจะชัวร์นะครับเขาก็สามารถเลี้ยงลูกเขาได้นะครับแต่1ต้น2ลูกนะครับไว้ได้นะครับอาจจะมีขนาดที่เล็กลงนะครับอาจจะไม่ใหญ่แบบนี้นะครับ แล้วอีกหนึ่งอย่างก็คือ ไม่ค่อยน่าจะรอดนะครับเนี่ยผมจะส่องไปอันนี้ก็1ต้น1ลูกต้นนั้นเห็นไหมครับ1ต้น2ลูกเด็ดไปหนึ่งเพื่อประคับประคองให้เขารอดนะครับให้เขารอด ส่วนต้นนั้นมันก็ดีหน่อยนะครับต้นนี้นะครับก็คือ1ลูก2ลูก1ต้น2ลูกนะครับแต่ลายมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะแล้วก็ไม่ค่อยชัวร์นะครับส่วนต้นนั้นนะครับ1ต้น2ลูกเห็นไหมครับมันโทรมเห็นไหมใบจะสลดใบจะ แปลกๆอ่ะจะไม่ค่อยแบบทนได้เหมือนพวก1ต้น1ลูกอะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลองตัดสินใจกันเอานะครับแต่ว่าถ้าคุณมีองค์ประกอบที่ครบนะครับก็อาจจะปลูกได้นะครับมีหลายท่านปลูกได้เก่งๆปลูกได้แต่ผมปลูกแบบอินทรีย์เนี่ยผมดูแล้ว ผมคงไว้1ต้น1ลูกอะครับหรือคุณผู้ชมทำได้ก็ทำแต่ว่าอาจจะมีทดลองแบบนี้เพราะว่าผมชอบไงถ้าวันหนึ่งเราทำได้ไงแต่ว่าก็จะแบ่งมาสักประมาณ 2-3 ต้นนะครับเพื่อทดลอง ส่วนนะครับตอนนี้ว่าจะปิดคลิปนะครับผมก็มาเจอสิ่งที่น่าเสียใจ อีกหนึ่งผลนะครับ ที่มันจะทยอยตายกันก่อนจะเก็บเห็นไหมครับเป็นเชื้อรานะครับเห็นไหมครับนี่ เห็นไหมครับ เน่านะครับนี่ บุ๋มเข้าไปเลยนะครับนี่ลูกใหญ่ขนาดนี้นะครับดูครับก็ยังเสียมันไม่ได้แบบว่า ปลูกง่ายนะครับเมลอนเนี่ยปลูกยากมากนะครับบอกไว้เลย แล้วก็เสียผมเสียประมาณสัก8ต้นนะครับของแปลงนี้ปลูกประมาณ50ต้น ก็เสียประมาณสัก8ลูกแล้วอะ ก็เสียจากหลายอาการนะครับบางอาการก็เป็นไวรัสก็ต้องถอนทิ้งนะครับ ตรงว่างๆอย่างเช่นต้นนี้นะครับเป็นไวรัสใครที่ติดตามก็จะทราบดีนะครับโดยไวรัสก็ต้องถอนทิ้งนะครับ1ต้น แล้วก็ตรงนี้2ต้นอันนี้คืออยากให้รู้ข้อเท็จจริงนะครับ สักหน่อยนะครับไม่ใช่ว่าจะงามอย่างเดียวมันก็มีสูญเสียแต่สำหรับคนที่ปลูกเมลอนเขาจะทราบดีว่า มันสูญเสียอยู่แล้วผมก็เฉยๆนะ แต่ก็ถือว่าลูกนี้เดี๋ยวไปลองตัดไปชิมนะครับเพราะว่าส่วนที่ไม่ได้เน่าเนี่ยก็ยังถือว่ากินได้นะครับถ้าปล่อยไว้เน่าทั้งลูกครับ เอาไปกินเถอะครับอย่างน้อยเราก็ได้กินไม่หวานไม่หวานยังไงก็กินครับ เพราะว่าเราปลูกแบบอินทรีย์ก็ ปลอดสารพิษนะครับผมให้ลูกผมกินได้เลยอย่างสบายใจ ส่วนถ้าสังเกตนะครับฝั่งนี้นะครับโดนแดดเต็มที่ใบเขียวมากนะครับแต่มันไม่ได้เขียวทุกต้นนะครับ อันนี้ก็ถูกแดดดีแต่ว่ามันก็ไม่เขียวมันก็ออกใบบางๆแต่ส่วนท้ายแป้งเนี่ยไม่ค่อย work นะครับ ไปผ่ากันเถอะครับ คุณผู้ชมดูครับ น่าเสียดายนะครับไม่เล็กนะเนี่ย โอ้น้ำหนักดีด้วยนะครับ เดี๋ยวลองชั่งนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมจะมาชั่งให้ดูสดๆนะครับนี่นะครับ reset ก่อน ตั้งหน่วยเป็นกรัมนะครับ ก็คือ100 กรัมเท่ากับ1ขีดนะครับ ยกแล้วนะครับทีเนี้ย ปั๊บ นี่นะครับลอยจากพื้น โอ้โห มันหนักนะครับ ล็อกยังไม่ล็อก ล็อกแล้วได้ได้ 2.4 2 โล 4พ่อแม่พี่น้องเงินทั้งนั้น <laughs> แต่ไม่ได้ขายนะครับหมดแล้วนะครับ ผมก็จะขายกิโลละ150ถ้าเป็นเมลอนเกรดพรีเมียมนะครับก็คือ ไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับก็คือประมาณสัก 1.5 นะครับ 1.4 อ่ะถึง 2.2 นะครับที่ผมคิดว่าผมจะขายโลละ150ต้นต้องสมบูรณ์นะครับใบต้องเขียว นะครับก่อนเก็บเกี่ยวเราต้องรู้ว่าต้นต้องสมบูรณ์ถึงจะขายโลละ150ได้ และ ผิวพรรณนะครับต้องดีตะข่ายดี ทรงเชฟเขากลมนะครับหรือว่าได้มาตรฐานของสายพันธุ์นะครับถ้าบิดเบี้ยวเนี่ยก็คือจะไม่ได้ขายกิโลละ150นะครับสำหรับเมลอนก็จะขายกิโลละ100บาทหรือ120บาทก็แล้วแต่คุณภาพก็คืออยากทำงานตามคุณภาพของสินค้าอันนี้คือสิ่งที่ผมต้องการนะครับ มีมาตรฐานนะครับของราคานะครับส่วนแตงโมผมก็ขายกิโลละ40ถึง60 บาทแล้วแต่สายพันธุ์นะครับถ้าเกรด B เกรด C เนี่ยก็อาจจะลดลงมานะครับอาจจะเหลือโลละ30 50 30 40นะครับแล้วแต่หรือให้ฟรีประมาณนั้นก็แล้วแต่คุณภาพของสินค้าครับไปผ่ากันครับ ตอนนี้นะครับเมลอนผมก็ผ่าเสร็จแล้วนะครับ ก็ถือว่าน่ากินนะครับจากที่ชิมดูก็มีรสชาติหวานมาแล้วนะครับมาแล้วสำหรับใครที่ขายเมลอนไม่ได้ขายไม่เป็นเดี๋ยวผมจะทำคลิปแชร์ประสบการณ์ที่ผมขายนะครับก็คือไม่เคยเหลือเลยนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่จะปลูกกันไม่ค่อยได้นะครับเดี๋ยวผมจะมาแชร์นะว่าทำยังไงนะครับผมถึงขายหมดใช้หลักการอะไรใช้วิธียังไงนะครับโดยที่ผู้ซื้อก็เต็มใจนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวจะลองชิมแล้ววัดหวานครับ ก็คือผมจะกินนะครับแล้วก็ถ้าลูกไหนเสียผมก็กินทั้งครอบครัวเพราะว่าเราไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงนะครับแล้วก็ไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีเด็กก็กินได้ยิปซีกินหน่อยอะไรหรือเปล่า ถือไปเลยกินไปเลยนั่นแหละแล้วทีนี้มาวัดหวานกันดูนะครับ เห็นไหมว่าไม่มีสเกลอะไรไม่ค่อยเห็นหรอกมั้งมันดูยากเนาะ
อืม ไม่เห็น
ไม่เห็นก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะบอกเขา เอาตรงแบบเนื้อสุดเลยนะเพราะว่ามันสุกข้างล่างมันยังไม่ค่อยสุกมากนะครับเพราะว่าเดี๋ยวแฟนจะรีบไปธุระนะครับก็เลยให้ถ่ายให้แป๊บนึง เดี๋ยวจะหยุดให้ดู ตอนนี้นะครับความหวาน ก่อนเก็บเกี่ยวอีก10วันนะครับอีก10วันถึงจะได้เก็บเกี่ยวความหวานอยู่ที่ โอเค พอใจครับตอนนี้คือพอใจเลย ความหวานเท่านี้คือพอใจผมว่าแล้วทำไมชิมแล้วมันมีรวมความรู้สึกหวานอันนี้คือพอใจแล้วอีก10วันเก็บเนี่ย
เท่าไหร่เหรอ
13 บิกครับลูก
สง
13 บิ
ทำไมต้องลูกใหญ่มาเสียด้วย โอ้ยลูก
กินเลยยินดีลองกินซิหวานไหม
บิ๊กจัมโบ้
เดี๋ยวให้เขาดูก่อนมันจะดูยากแล้วก็ใช้กล้องอันนี้ถ่ายไงโอ้ย
จัมโบ
เห็นแล้วเว้ยเห็นอยู่ นี่แหละประมาณนี้แหละผมส่องด้วยตาผมก็คือ13 บิกนะครับ13 บิก ก็โอเคหวานไหมยินดี หวานไหมครับโอ้โหสุดยอดเลยยิปซีมากินไหมยิปซีเอาอีกไหม โอ้โห ลูกสาวชอบมากเลยนะครับ
หนูนี่แหละชอบสตรอเบอรี่กับเมลอนฉันชอบ
อร่อยสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
จ้าไป
กดไลค์ต้องเอาขึ้น